สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC บอสโจ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่อง สอ หนุ่มทะเบียน JO1 นะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็นำข่าวนำคราวนะครับ ทางความเคลื่อนไหวทางบ้านอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องครับ เมื่อวานนี้ก็บรรยากาศในการถ่ายทำคลิปนะครับ สีเบเยอร์นะครับ ที่ทางบอสโจเพิ่นไปนะครับ ถ่ายทำ พี่น้อง FC หลายคนก็จะได้ติดตามนะครับ เมื่อวานครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องของหนุ่มสอก็สิมีเรื่องประเด็น เรื่องข่าวนะครับ ในเรื่องที่นะครับ เกิดขึ้นอยู่บ้านอีหล่าเมื่อวานนี้นะครับ ครับ ทางช่องนะครับของหนุ่มสอก็ได้ไปเบิ่งทางช่องของเงาะน้อยนะครับ เงาะน้อยลำเพลิน Official นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ อีหล่าถึงกับต้องคุยกับพี่ยาวเป็นตาเบิ่งนะครับ นี่ครับ พี่ยาวเป็นตาเบิ่งนะครับ นั่นก็คือเป็นตลกนะครับ ตลกเพิ่งมาช่วงท้ายๆ ฤดูกาลเมื่อกี้ครับ รายละเอียดเดี๋ยวสิพาไปพี่น้องเข้าไปติดตามนะครับ ข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ เป็นจั่งใดแน่ครับเมื่อวานนะครับ ในการทำคลิปแล้วก็ขึ้นไลฟ์สดทางช่องสาวน้อยนะครับ ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งในการขึ้นไลฟ์นะครับ ก็ขึ้นประมาณ 30 นาที คนดูนะครับ ก็ 15,000 คนดูนะครับ ซึ่งทุกคนร่วมเข้าไปให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าแต่อีกอย่างนะครับ ทางบอสก็บุกบ้านอีหล่าครั้งแรกนะครับ หลังจากที่สร้างเสร็จนะครับ แล้วก็ติด 11 มาแรงด้วยนะครับ ในคลิปเมื่อวาน ไลฟ์เมื่อวานนะครับ นั่นคือข้อมูลข่าวสารนะครับ ครับ เราเข้ามา <coughs> เบิ่งนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งถึงได้กับต้องได้คุยกับพี่ยาวนะครับ ข้อมูลนะครับ ก็อิงมาจากช่องเงาะน้อยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทางช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official นะครับ หนุ่มสอก็ไปได้เอาข้อมูลมาจากนะครับ ช่วงนะครับหลังจากที่นะครับเพิ่นนะครับได้ถ่ายทำรายการนะครับ ทำคลิปเกี่ยวกับซีเบเยอร์เสร็จนะครับ ทางเงาะน้อยเพิ่นก็ได้ไปนั่งนะครับ ถามข่าวๆ นะครับ ไปถามเล่นกับอีหล่า คุยกับอีหล่า พอดีหล่าอิ๋งเพิ่นก็มีของมาเซอร์ไพรส์มาให้อ้ายยาวเพิ่นนะครับ อิ๋งเพิ่นก็มีของมาเซอร์ไพรส์มาให้อ้ายยาวเพิ่นนะครับ นั่นก็คือเกิบแตะนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่ทีมงานนะครับแอดมินนะครับ ทีมงานแอดมินสาวน้อยนะครับ ก็ เหมือนกับเพิ่นเห็นนะครับ บอสโจเพิ่นนะครับ เฮาสิเห็นหลายๆ เทื่อนะครับ บอสโจเพิ่นสิมักใส่เกิบแตะเกิบคีบบ้านเฮานะครับ นะครับ อีหล่าก็ได้เอาเกิบแตะนะครับ รองเท้าแตะคู่หนึ่งมาให้อ้ายยาวเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ได้ลองเบิ่ง จากนั้นนะครับ เพิ่นก็ขอบคุณทางอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเพิ่นก็ไปคุยกันนี่ครับพี่น้อง นะครับ ก็นั่นก็คือความน่ารักของอีหล่านะครับ เพราะว่าหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ สิให้ความสำคัญกับทุกๆ คนครับ ซึ่งเฮาก็รู้กันนะครับ อ้ายยาวนะเพิ่นก็เป็นตลกนะครับ เป็นตลกแคระนะครับ เพิ่นก็สิบ่ได้ ร่างกายเพิ่นก็สิบ่ได้ครบนะครับ สัดส่วนส่วนสูงบ่ได้สมบูรณ์คือเฮาปกตินะครับ เพิ่นก็ได้ให้ความสำคัญนะครับ ถามข่าวถามคราวของอ้ายยาวนะครับ ว่าเพิ่นอยู่จั่งใด พักจั่งใดนะครับ ตอนนี้นะครับ ปิดวงนะครับ พักอยู่โดมจั่งใดนะครับ ทางอ้ายยาว ทางน้องเงาะนะครับ กับแอดมินเบนซ์ เพิ่นก็ได้นะครับ เว้าสู่บรรยากาศช่วงพักนะครับ ช่วงนี้ให้กับทางอีหล่าฟังนะครับ แต่มาช่วงหนึ่งครับ เพิ่นก็ติดตลกติดขำกัน ถามกันไปนะครับ ถามข่าวคราวกันนะครับ แล้วก็อีหล่าเลยว่า อ้ายยาวได้มาอยู่ทางกับวงได้จั่งใดนะครับ อ้ายยาวก็ได้บอกว่า มีช่วงหนึ่งที่ไปเล่นอยู่ยโสเนาะ ก่อนที่สิเข้ามาไปเบิ่งการแสดงอยู่ยโส อ้ายยาวเพิ่นก็ทักทางเฟซบอสไป คืออีหล่าทักไว้นั่นล่ะครับ อ้ายยาวก็ทักสนใจอยากเข้ามาร่วม แต่ก่อนโควิดพุ้นละ อ้ายยาวว่านะครับ ก็ยังบ่ได้รับคำตอบนะครับ พอดีมื้อนั้นนะครับ มื้อนั้นมีเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ยโสธรนะครับ แล้วก็พร้อมกับนะครับ ทางบอสน่ะกำลังถ่ายคลิปสั้นนะครับ คลิปสั้น ตอนนั้นคลิปสั้นเพื่อโปรโมทเพลงฮักน้องได้สองเมานะครับ ฮักน้องได้สองเมา ทางอ้ายยาวเพิ่นก็เลยได้ย่างเข้าไปนะครับ ไปหาบอส เพิ่นก็ได้ร่วมนะครับ ร่วมเล่นแสดงในคลิปสั้นนั้นอยู่นะครับ ช่วงนั้น จากนั้นแล้วนะครับ เพิ่นก็เลยนะครับ ติดต่อกันไว้ เอาเบอร์ประสานติดต่อ เอาเฟซนะครับ เอาแอปป้านี่แหละครับ ไว้ติดต่อนะครับ ทีนี้หลังจากนั้น ไอ้เงาะ น้องเงาะนะครับ ก็ไปฮับเพิ่นมา จนเพิ่นได้มาร่วมอยู่วง ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าไอ้ยาวนะ เพิ่นก็กำลังสิ ถือว่าฮอตนะครับ กำลังฮอต เป็นตลกในวงสาวน้อยกำลังฮอต ที่เป็นที่รู้จัก ส่วนเพิ่นเปิดช่องนะครับ ช่องยูทูบเพิ่นก็ตอนนี้ก็ ทะลุแล้วครับ 1 ล้าน เอ้ย 10,000 นะครับ 10,000 คนติดตามนะครับ 10,000 คนติดตาม เพิ่นก็แก้บนไว้อยู่ ถ้าได้ 10,000 ก็วิ่งรอบโดมใส่แพมเพิร์สนะครับ เพราะนั้นก็ได้เบิ่งทั้งคลิปช่องของเพิ่นเองนะครับ คลิปพี่ยาว คลิปของพ่อกรรชัยนะครับ ผมก็ได้เข้าไปเบิ่งอยู่ นั่นนะครับคือนะครับ ข่าวคราวความน่าฮักของอีหล่า ถือว่านะครับ ทางทีมงานเฮาก็ให้ฉายาเพิ่นนะครับ บอสน้อยนะครับ หรือนางฟ้าน้อยบอสน้อยนะครับ คือเพิ่นก็ให้ความฮักความเมตตานะครับ กับอ้ายยาวนะครับ แล้วก็ถามข่าวถามคราวนะครับ มีหยังเพิ่นก็ค่อย เพิ่งปิดวงเมื่อกี้ เพิ่นก็ได้ให้มาลัยกับอ้ายยาวนะครับ มาลัยพวงแรกที่พี่ยาว ยาวเป็นตาเบิ่งแด่ ได้รับนั่นก็ได้มาลัยจากอีหล่าเด้ครับ ทางหนุ่มสอเองนี่ก็ได้ติดตามเบิ่งคลิปของพี่ยาวอยู่นะครับ นั่นคือนะครับ ภาพบรรยากาศที่ทางคลิปของเงาะน้อยนะครับ ทาง FC ถ้าสิเบิ่งคลิปเต็มก็ทางคลิปเงาะน้อยลำเพลิน Official นะครับ นั่นแหละครับคือความน่ารักนะครับ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ รัตนาพร เพชรบ้านแพงนะครับ ทางหนุ่มสอก็เลยนำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ข่าวนี้นะครับ ก็ฝากไว้แหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ กดติดตามนะครับ ทางช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 นะครับ JO1 Official ติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ